สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมนักสาปแช่ง ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดแนะนำการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่ จัดทีมยังไงให้มีประสิทธิภาพ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ตั้งค่าระบบครับ แพ็คแลกเปลี่ยน กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดทีมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนเนาะว่าตัวละครเกมนี้มีสายอะไรบ้าง แล้วก็มีธาตุอะไรบ้างนะครับทุกคนสำหรับสายของตัวละครนะครับผมก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท และก็สาย support ในส่วนของธาตุของตัวละครนะครับผมมันจะมีทั้งหมด 6 ธาตุนะครับแต่ในการจัดทัพหรือว่าการต่อสู้มันจะมีแค่ 5 ธาตุนะทุกคน ก็จะมีธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุแสง ธาตุมืด ธาตุที่ 6 ก็จะเป็นธาตุพิเศษนะครับทุกคน ในการจัดทีมนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับผมว่าตัวละครตัวไหนสายอะไรนะครับผมกดค้างที่ไอคอนรูปของตัวละครได้เลยครับผม เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นรูปดาบแบบนี้ผมก็จะเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับ ถ้าขึ้นรูปเป็นกงจักรหรือว่าวนแบบนี้นะผมก็จะเป็นสายเวทนะครับ ถ้าเป็นลูกศรแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นสาย support นะครับถ้าเป็นโล่แบบนี้นะผมก็จะเป็นสายแท้งนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูสายของตัวละครนะครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำให้ดูแบบนี้ก่อนจัดทีมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการวางตำแหน่งกันเลยครับทุกคนในช่วงแรกนะครับ เรานะครับผมสามารถจัดทัพหรือว่ารูปทัพตรงนี้ได้แค่ 2 ทัพเนาะมันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราใช่ไหมครับผม จะมีเลเวล 10 แล้วก็เลเวล 20 นะครับ ผมแนะนำนะครับผมให้ทุกคน ใช้ทัพอันแรกนะครับทุกคนทัพวายุเทพเนาะทัพนี้เลยนะครับทุกคน ตำแหน่งแรกครับผมหรือว่าตำแหน่งด้านหน้านะครับ แนะนำให้ใส่ ตัวละครสายแท้งนะครับทุกคนใส่สายแท้งเลยนะครับ ตัวแรก แล้วก็แถวกลางครับผมแถวกลางนะครับ แนะนำให้ใส่สายโจมตีกายภาพนะครับทุกคน แล้วก็อีกตัวครับผมสายโจมตีเวทสำหรับ 2 ตัวด้านหลังนะครับทุกคน ตัวแรกตัวนี้ จะใส่โจมตีกายภาพหรือว่าโจมตีเวทก็ได้นะครับ แต่อันนี้ทริคที่ผมใช้ผมจะใส่สายโจมตีเวทนะครับทุกคนแล้วก็ตัวที่ 2 ของแถวหลังนะครับทุกคน ก็จะใส่ สาย support นะทุกคนขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับสาย support ของเกมนี้นะครับ ถ้าไม่มีสาย support แล้วก็สายแท้งนะทุกคนเล่นยากนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ แนะนำให้จัดทัพ ตามนี้นะครับทุกคนตัวแรกครับผมสายแท้งแถวกลางสายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวทสายโจมตีเวท แถวหลัง สายโจมตีเวท หรือว่าสายโจมตีกายภาพก็ได้นะครับผมแล้วก็สาย support นะครับ แนะนำให้จัดทีมตามนี้นะครับทุกคนผ่านด่านสบายๆนะผมไม่ว่าจะเป็น PVP PVE ไต่หอคอยลง dungeon ผ่านสบายๆทุกคอนเทนต์นะครับผมแนะนำให้กดที่บูโดกันด้วยนะครับผมอาจจะเป็นระบบ PVP นะครับตรงนี้นะแนะนำให้กด จัดทัพได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีการใส่ อาวุธนะครับผมอาวุธเสริมตรงนี้เนาะมันจะช่วยเราโจมตีนะครับผม อาวุธพวกนี้ผมมันจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น อันแรกนะครับทุกคนมันจะ ช่วยในการเผาไหม้ ศัตรู2รอบเนาะ อันที่2นะครับผมก็จะมีโอกาส 30% ที่จะลด พลังโจมตีของเป้าหมาย 10% นะครับผมต่อเนื่อง 2 รอบเนาะ แต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนมาใช้สนับแกร่งตรงนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมมันจะสุ่มทำให้ศัตรูติดสตัน 10% นะครับทุกคนต่อเนื่อง 2 รอบเนาะ แนะนำให้ใส่อันนี้นะครับผมสนับแกร่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนมันมีระบบแนะนำรูปทัพหรือว่าแนะนำการจัดทีมอยู่นะครับทุกคนก็จะมีแนะนำมือใหม่ สปีดเทพ ควบคุม พินาศ นักเวทสุดยอด นักรบดำมืดนะครับทุกคน ใครที่มีตัวละครตามที่ระบบมันแนะนำรูปทัพก็แนะนำจัดทีมตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนส่วนมากก็จะมีอาจจะเป็นพวกตัวละครระดับ SSR บวกนะครับผม แล้วก็ระดับ UR เนาะอันนี้มันจะเป็นแนะนำการจัดรูปทัพนะครับผมของเกมมันจะแนะนำเราตามนี้นะครับ ถ้าใครครับผมยังไม่มีตัวละครระดับ SSR บวกหรือว่า UR ก็แนะนำให้จัดทีมตามที่ผมบอก ได้เลยนะครับทุกคนวางตำแหน่งตามนี้นะครับ สามารถใช้ผ่าน PVP PVE ลงดันเจียนไต่หอคอย ผ่านได้หมดสบายๆครับผมสำหรับ tier list ตัวละครผมทำคลิปไปแล้วนะครับทุกคน บางคนก็สงสัยนะครับผมว่าตู้อัญเชิญนะผมตอนที่เราสุ่มหาตัวละครในช่วงแรกเนาะมันมีโอกาสออกตัวละครระดับ UR หรอนะครับ มีนะครับผมนะผมได้ตัวนี้มาเห็นไหมครับผมยูตะตัวนี้นะ นี่เลยครับผมตัวนี้ ผมสุ่ม ได้ตอน 50 โลนะครับทุกคน เปิดออกมาได้ตัวนี้ครับผมยูตะระดับ UR นะผมเป็น แก่นด้วยนะครับผมเห็นไหมครับ ใช้ดีมากนะตัวนี้ แต่จะหาตัวละครตัวซ้ำมาอัพดาวยากมากนะครับทุกคน ในช่วงแรกก็ ลงทีมสบายๆนะครับทุกคน มันมีโอกาสออกนะทุกคน อันนี้ก็อยู่ที่ดวงเราด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเราจะสุ่มแล้วมันจะได้หรือว่ามันจะออกนะครับทุกคน มันก็การันตีอยู่นะครับเห็นไหม ขั้นสูง 5 ดาว 10% นะถือว่า rate ในการออกถือว่าเยอะมากนะครับทุกคนสำหรับ กาชาปองของเกมนี้นะครับทุกคน ตัวละคร 5 ดาวนะครับผมมันจะมีตัวละครระดับ SSR SSR บวกแล้วก็ UR นะครับผม แล้วก็อีกตัวที่มันเป็นระดับสูงสุดไอตัวนี้ก็น่าจะออกเหมือนกันนะผมว่า ไม่งั้นก็ หาได้จากกาชาปองกิจกรรมนะครับทุกคน มันมีโอกาสออกนะครับทุกคนอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเราเนาะตามที่ผมบอกเลยนะครับผม ลอง reroll หรือว่ารี ID ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้ผมก็รี ID ประมาณ3รอบนะถึงจะได้นะครับผมไอตัวยูตะระดับ UR นะครับทุกคนตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแนะนำการจัดทีมแจกโค้ด ตัวละครที่อยู่ในตู้กาชาครับผมมีโอกาสออก UR มีนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมคนเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ